โลกของเรานี่ มันลอยอยู่กลางอวกาศกว้างใหญ่มาก กว้างแบบมหาศาลเลย ขนาดแสงนี่ เดินทาง ไม่ใช่ล้านปีนะเป็น พันๆหรือหมื่นล้านปีนี่กว่าจะถึงขอบนะขอบจักรวาลนะหรือขอบเอกภพ อะไรต่ออะไรก็เกิดขึ้นหรือมีขึ้นมากมาย ในจักรวาลนี้ มีดวงดาว นะ เรียกว่าเป็นล้านล้านดวงนะ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนี่ ก็เพราะว่าในกลางอากาศนี่มันมี สิ่งที่เรียกว่าหลุมดำนะ หลุมดำนี่ มันเป็นสิ่งที่ คนเรานึกไม่ถึงนะแต่นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบจนได้ เรียกว่าเป็นหลุมดำเพราะว่ามันสามารถที่จะดูด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามาอยู่ใกล้มันเนี่ย ไม่ว่าใหญ่โตแค่ไหน เพราะว่าแม้กระทั่งแสงเนี่ย มัน ก็ยังดูดแสงเข้าไปได้นะเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดสูงมากนะ ขนาดเท่ากับดวงอาทิตย์4 ล้านดวงนะ โอ้ดวงอาทิตย์นี่มันใหญ่แล้วนะแรงดึงดูดก็เยอะนะ4 ล้านดวงหรือ4อาจจะ4 5 6 ล้านดวงก็ได้ นักวิทยาศาสตร์นี่ก็เก่งนะสามารถที่จะค้นพบได้ว่ามันมี สิ่งที่เราหลุมดำอยู่ใน จักรวาลของเราแล้วก็เยอะด้วย และที่เขาประหลาดใจคือว่า แรงดึงดูดมหาศาลของมันเนี่ย นอกจากจะดึงดูด ดาว หรือว่า กาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้ๆให้ สูญหายไปแล้วเนี่ย มันยังสามารถที่จะ ทำให้ดวงดาวเนี่ยที่อยู่ใกล้เนี่ยถูกเหวี่ยงออกไป ไกลมากด้วยความเร็วสูงนะ อันนี้ก็นึกจินตนาการตามแล้วกันนะ มันก็น่าแปลกนะสิ่งที่ดึงดูด มีแรงดึงดูดสูงเนี่ยเข้าหาตัวมันเนี่ยสามารถที่จะ ทำให้สิ่ง บางสิ่งเนี่ยถูกเหวี่ยงออกไปไกลจากตัวมันได้ แรงดึงดูดนี่มันดูดเข้าหาตัวนะแต่แรงเหวี่ยงเนี่ยมันเหวี่ยงออกไปไกลตัว แต่มันก็อยู่ด้วยกันนะ ยิ่งมีแรงดึงดูดสูงก็สามารถที่จะ ทำให้เกิดแรงเหวี่ยงที่ทำให้สิ่งต่างๆกระเด็นกระดอนออกไปก็ได้ อย่างโลกของเราเนี่ยก็มีแรงดึงดูดนะ ดึงดูดพระจันทร์ให้ ให้หมุนรอบ โลก แต่ทำไมเนี่ยมนุษย์เราสามารถที่จะส่งยานอวกาศ ไปสู่ดวงจันทร์ได้ ทำอย่างนี้เนี่ยมันต้องอาศัยแรงสูงมากนะที่จะผลักให้ ยานอวกาศเนี่ยมัน หลุดจากแรงดึงดูดของโลก ให้คนเราก็ฉลาดนะวิธีที่จะทำให้ มีแรง ส่งให้ ยานอวกาศเนี่ย มันหลุดจากแรงดึงดูดของโลก เขาก็ใช้แรงดึงดูดของโลกนี่แหละมาเป็นเครื่องมือ ก็คือว่าใช้วิธีขับยานอวกาศให้หมุนรอบโลก หมุนด้วยความเร็ว สัก 2-3 รอบเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงเหวี่ยง ก็เอาแรงดึงดูดนั้นมาเปลี่ยนเป็นแรงเหวี่ยง แล้วก็ใช้แรงเหวี่ยงนี่แหละนะขับเคลื่อนหรือผลักให้ยานอวกาศเนี่ยมันหลุดออกไปจาก วงโคจรของโลก หลุดจากแรงโน้มถ่วงของโลก ไปสู่ดวงจันทร์ได้ คล้ายๆกับเรามีลวดสลิงนะ สมัยก่อนนี่มันมีอาวุธแบบหนึ่งที่เรียกว่าลวดสลิง ก็เป็น หนังก็ได้ แล้วก็เอาหินใส่เข้าไป แล้วก็เหวี่ยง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  นะพอเหวี่ยงได้ที่นี่ก็ปล่อยเชือกนะ ก้อนหินมันก็จะหลุดลอยไปสู่เป้าหมาย ด้วยความเร็วสูงนะ เวลาเราเหวี่ยงเหวี่ยงเนี่ยนะ มันก็คือการเปลี่ยนนะ แรงดึงดูดให้กลายเป็นแรงผลักนะ สิ่งที่เป็นแรงดึงดูดของโลกนี่มันก็มีคุณสมบัติ ผลักให้สิ่ง เดียวกันนั้นกระเด็นกระดอนไปได้เหมือนกัน อาตมาฟังอ่านศึกษาเรื่องนี้ดูแล้วเนี่ยก็นึกถึงความทุกข์นะ ความทุกข์เนี่ยนะมันดูดให้เรา จมเข้าไป เหมือนกับหลุมดำนะ คนเราเวลามีความทุกข์เนี่ยนะ มันเหมือนกับจมอยู่ในความทุกข์ มันดึงดูดจิตให้ อยู่ในความหลง แต่ว่า ความทุกข์มันก็มีแรงที่จะ ผลักให้คนเรานี้ออกจากทุกข์ได้เหมือนกัน ความทุกข์นี่มันก็มีประโยชน์นะสามารถจะทำให้คนพ้นทุกข์ได้ มันมีแรงผลัก มันไม่ใช่แค่ดูด ให้จิตใจคนจมเข้าไปในความหลง มันสามารถที่จะเกิดแรงผลักให้ จิตใจเราออกจากความทุกข์เข้าถึงความสว่างได้ ในสายพุทธกาลก็มีพระอรหันต์หลายรูปนะที่ท่านบรรลุธรรมเห็นแจ้งนะเพราะว่าท่านมีความทุกข์มาก ทุกข์เพราะเจ็บป่วย หรือว่าทุกข์เพราะว่ากำลังจะตาย อย่างพระติสสานี่ท่าน เป็นโรคที่สังคมรังเกียจนะแผลผุพองเต็มตัว แล้วก็เป็นน้ำเหลืองนะส่งกลิ่นเหม็นจนกระทั่งพระนี่ก็ดูแลไม่ไหว พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาดูแล เช็ดเนื้อเช็ดตัว เอาจีวรที่เปื้อนหนองนะไปซัก ไปตาก ทุกขเวทนาของพระติสสะก็ไม่ได้น้อยลงนะแต่ท่านสบายใจ นะมีพระพุทธเจ้ามาดูแล ระหว่างที่มีทุกขเวทนาใกล้ตายนี่ผู้เจ้าก็พูดนะ ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขาร ว่าร่างกายนี้เนี่ย เมื่อวิญญาณออกจากร่างแล้วก็มีคนละทิ้งนะ มันก็จะนอนทับซึ่งแผ่นดิน เหมือนท่อนไม้หาประโยชน์ไม่ได้ ท่านก็พิจารณาตาม ก็เห็นจริงว่าสังขารนี่มันไม่งามมันไม่น่ารักไม่น่ายึดถือเลย ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยก็ทำให้ท่านได้เห็น เข้าใจนะพระไตรลักษณ์ชัดเจน คนเราจะเข้าใจ อนิจจังทุกขังอนัตตานี่บางทีก็ต้องเจอความทุกข์นะถึงจะเข้าใจชัด พระติสสานี่ท่านก็ทุกข์มากนะ พอผู้เจ้าพูดเนี่ยท่านก็ได้สติ แล้วก็พิจารณาเห็นว่าสังขารร่างกายนี่มัน ไม่น่ายึดถือเลยนะ ปัญญาเกิดจิตก็หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ ตอนที่กำลังจะสิ้นลมพอดี หรือว่าพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยนะท่านก็เป็นพระโสดาบันมาก่อนแล้วแต่ว่าตอนจะ บั้นปลายชีวิตนี่ก็เจ็บปวดมากมีทุกขเวทนามาก พระเจ้าก็เสด็จมานะ มาดูแล แล้วก็คงจะ พูดแนะนำ นะให้วางใจให้เป็น ปรากฏว่าพอ ท่านสิ้นลมนะก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วย บางท่านก็ถูกเสือกัดนะเป็นพระป่าธุดงค์ เสือกัด ก็ตายคาปากเสือนะแต่ว่าก่อนที่จะมรณภาพนี่ท่านก็ อาศัยทุกขเวทนาความเจ็บปวดนี่แหละนะ พิจารณา จนกระทั่งเห็นแจ้งในไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตา ปัญญาเกิดจิตก็หลุดพ้นนะเป็นพระอรหันต์คาปากเสือเลย คือถ้าไม่โดนเสือกัดก็คงจะยังไม่บรรลุธรรมนะเหมือนกับพระติสสานี่ถ้ายังไม่ป่วยเนี่ยก็คงจะไม่บรรลุธรรม ไอ้ความเจ็บป่วยหรือความ ทุกขเวทนานี่ มันก็มีประโยชน์นะเพราะว่ามันสามารถจะ กระตุกกระตุ้นหรือเปิดใจคนเราให้เห็นสัจธรรมนะ ในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ ความทุกข์นี่สำหรับบางคนนี่มันทำให้ตกต่ำย่ำแย่ เหมือนกับตกนรกนะ แต่ถ้าใช้ความทุกข์ให้เป็นนะ ไอ้ความทุกข์นี้ก็สามารถจะผลักจิตเนี่ยให้ เกิดปัญญาจนหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ในความทุกข์มันก็มีพลังนะมีแรงที่จะผลักให้จิตพ้นทุกข์ได้ หลวงพ่อเขียนถึงพูดว่าเนี่ยเห็นทุกข์ก็พ้นทุกข์นะ ทุกข์นี่ถ้าไม่เห็นนะคือเข้าไปเป็นนะ มันก็มีแต่จมดิ่งเหมือนกับลงนรกนะ ลงนรกทั้งเป็นนะ ถ้าหากว่าเข้าไปเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าใช้ทุกข์ให้เป็นนะก็คือว่าเห็นมัน พิจารณามัน นะ มันก็สามารถจะพ้นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้นอริยสัจข้อแรกเนี่ยก็คือว่าทุกข์เนี่ยพุทธเจ้าจึงบอกว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ รู้ก็คือรู้ให้ทั่วถึงนะถ้าใช้ว่าปริญญา ทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ว่ามันก็มีด้านดีของมันนะ มันสามารถจะดูดใจเราให้ จมอยู่ใน ความหลงได้แต่มันก็มีแรงผลักนะที่ทำให้จิตใจเนี่ย เกิดปัญญา นะจนกระทั่งเกิดความรู้แจ้งได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีทุกข์เนี่ยนะหรือว่าเจอทุกข์นี่ก็ รักษาใจให้ดีอย่าถลำเข้าไป ในความทุกข์นะ ทุกข์มันมีแรงดึงดูดใจอยู่แล้วนะ เวลาเราเจ็บปวดตรงไหนเนี่ยนะจิตมันจะไปจ้องไปจ่ออยู่ตรงนั้นแหละ เหมือนกับว่าความปวดนี่มันดึงจิตให้ไปจมอยู่กับ ความปวด เวลาโกรธนี่นะโอ้เราจิตมันจะ เหมือนกับถูกความโกรธครอบเอาไว้ หลุดออกจากความโกรธไม่ได้เลย แต่ว่าถ้าเรารู้จักใช้ ทุกข์ให้เป็นนะคือมีสติเนี่ย แทนที่จะเป็นทุกข์ก็เห็นทุกข์ซะแทนที่จะ จมอยู่ในความปวดในเวทนาก็เห็นความปวดเห็นเวทนา นะอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเห็นธรรมได้นะฉะนั้นทุกข์เนี่ยนะมันจึงมีประโยชน์ มันสามารถจะ ผลักจิตเราเนี่ยให้ออกจากความทุกข์ได้ ด้วยนี้ครูบาอาจารย์ถึงบอกเนี่ยคนเราเวลาจะตายเนี่ยนะ เป็นนาทีทองนะเพราะตอนตายเนี่ยทุกขเวทนาจะเยอะมาก แต่ว่าไอ้ทุกขเวทนานั้นมันก็ สามารถจะใช้เป็นแรงเหวี่ยงแรงผลักนะจิตให้ออกจากความทุกข์ได้ เหมือนกับที่ มนุษย์เรานะ ใช้แรงดึงดูดของโลกเนี่ย เปลี่ยนแรงดึงดูดให้กลายเป็นแรงเหวี่ยงทำให้ยานอวกาศเนี่ยมันหลุดออกจาก แรงดึงดูดของโลกนะ ทะยานสู่พุ่งไปสู่ดวงจันทร์ได้นะ หรือไปสู่ ดาวอื่นๆในจักรวาลได้เนี่ย แล้วก็เตรียมรับพร